Off จะมีไฟเตือน เอาหลอดไฟใส่เข้าไป มานี้หน่อยให้เห็นชัดๆนะครับ นะ on นะครับ off on ก็เปิดได้เลยนะ แล้วอันนี้เพื่อนก็เอาไปใช้ไปประยุกต์เอานะ เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายอย่างเลย ถ้าเป็นหลอดไฟในบ้านก็เอาไปใช้ได้นะ หรือไฟหน้าบ้านไฟรั้ว แล้วแต่จะนำไปใช้เลยประยุกต์เอาเพื่อนๆ เพราะว่าระยะระยะการกดนี่ไกลนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองว่าไกลประมาณไหนนะ แต่ผมลองอยู่ประมาณห้าหกเมตรนี่ถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้อุปกรณ์เป็นโมดูลโมดูล ควบคุมด้วยรีโมทนะ เอาไว้กด on off ด้วยรีโมท สั่งงานนี่มีสายรับสัญญาณนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็สั่งมาจาก Lazada ตัวร้อยกว่าบาทนะครับ เอามาควบคุมอะไรได้บ้าง ก็ เท่าที่ผมดูและศึกษาดูนะ ก็น่าจะเอาไปควบคุม มอเตอร์ปั๊มน้ำ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะฮะ หรือว่าเอาควบคุมแสงสว่าง ควบคุมแสงสว่างก็ได้ แล้วก็ อะไรมันมันเป็นระบบไฟที่มีใช้ได้สองระบบนะที่ผมดูในตามคู่มือที่เขาให้มานะมันเป็นแบบ ตั้งแต่เก้าโวลต์ขึ้นไปนะเป็น ดี ซี แล้วก็ แปดสิบกว่าโวลต์ขึ้นไปจนถึงสองร้อยหกสิบโวลต์นะเป็น เอ ซี ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้สองระบบเลยหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่ที่นี้ผมจะเอามาลองควบคุมแสงสว่างนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพราะว่า ถ้าควบคุมแสงสว่างได้ก็ควบคุมมอเตอร์ได้ควบคุมปั๊มน้ำได้นะ แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำสองร้อยยี่สิบ ก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าเป็น ปั๊มน้ำที่เป็น สามร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นสามร้อยแปดสิบเนี่ยต้องใส่แมกเนติกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายกันเลย ไม่ให้เสียเวลา นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้เป็นสายไฟที่ผมเตรียมเตรียมไว้นะเอาไว้ สำหรับทดลองให้เพื่อนๆได้ดู ด้านนี้ก็จะมี มี in out นะ input output นะครับ เอ ซี เอ ซี นะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟบ้านเรานะ เดี๋ยวผมจะเอา สายสีดำเป็นไฟนะแล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวทดลองให้เพื่อนๆได้ดู ตัวนี้มีประโยชน์เยอะเลยนะ ถ้าเป็น ดี ซี เนี่ย ผมว่าเอาไปใส่กับมอเตอร์ไซค์ได้เลย เอาไปเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น รีโมทคอนโทรลมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเอาไป เป็นแบบสตาร์ท นะหรือว่า เอาไปเป็นแบบกันขโมยคือว่าปิดแล้วตัดระบบไฟนะครับ อ่านี้ใส่เข้าไปแล้วนะแล้ว L L นี่ผมเอาสีดำนะเป็นไฟ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ N เป็นสีขาว นะ เดี๋ยวผมจะมาต่อขา ขาไฟเข้าไป สีน้ำตาลนะ ต่อด้านเอานะฮะ ไฟเข้า in นี่เอา สีน้ำตาลเข้า แล้วก็สีฟ้าเข้า สีฟ้าก็เป็นนิวตันนะฮะ เป็นลักษณะนี้นะ นะ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบออกสองร้อยยี่สิบโดยใช้รีโมทควบคุม on off นะครับ เดี๋ยวผม เปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เปิดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองตัวเปล่าก่อนนะเสียงมันดังไหม จะมีเสียงดังแป๊กๆนะ off นะครับมีไฟกระพริบขึ้น ถ้าเราซื้อมาเนี่ยในเนี้ยมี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 ฐานมาให้แล้วเพราะว่า ผมมาก็เป็นแบบนี้เลยได้มาก็ลองมากดดูก็ก็ใช้ได้เลยไฟขึ้นแบบนี้เลย on off จะมีไฟเตือน เอาหลอดไฟใส่เข้าไป มานี้หน่อยให้เห็นชัดๆนะครับ นะ on นะครับ off on ก็เปิดได้เลยนะ แล้วอันนี้เพื่อนก็เอาไปใช้ไปประยุกต์เอานะ เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายอย่างเลย ถ้าเป็นหลอดไฟในบ้านก็เอาไปใช้ได้นะ หรือไฟหน้าบ้านไฟรั้ว แล้วแต่จะนำไปใช้เลยประยุกต์เอาเพื่อนๆ เพราะว่าระยะระยะการปลดนี่ไกลนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองว่าไกลประมาณไหนนะแต่ผมลองอยู่ประมาณห้าหกเมตรเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ด้านข้างครับ ด้านข้างนี้นะมีปุ่มตั้งโปรแกรมนะ สามารถสั่งให้เปิดปิดในปุ่มเดียวกันได้ นะสม สมมุติว่า on อย่างเงี้ย ก็กดปุ่มเนี้ยให้ให้กลายเป็น off นะฮะเห็นไหมครับ on off on off นะครับ เอาอีกทีทีนี้ผมจะสลับนะ on off นะครับ เนี่ยไม่ติดเห็นไหมแต่ถ้าเป็น on off on off อีกนี่คือหนึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ แล้วอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ ถ้ากด on อย่างเดียวเนี่ย จะติดค้างเลยครับ off ไม่ได้เลยจะติดค้างไว้เลยนะครับโปรแกรมนี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนใช้นะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าซื้อไปก็ ไปดูในคู่มือนะคู่มือมันจะมีบอกอยู่นะครับแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่เจ้าอื่นผมไม่รู้นะ แต่เจ้านี้ที่ผมสั่งเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ก็มีแอปแปลอยู่นะเพื่อนถ้าแปลไม่ได้ก็ใช้แอปแปลเอานะครับ จะมีอยู่ว่ากดสองครั้งกดสามครั้งเลยครับ แล้วก็จะมีแบบ กดค้างนะครับ อีกโปรแกรมนึงก็คือว่า ถ้ากดค้างเนี่ยจะติดตลอดเลย นะแล้วปล่อยปุ๊บมันก็จะดับนะแต่นี่เป็นโปรแกรมที่ผมตั้งไว้แบบ on off นะ แต่โปรแกรมแบบกดติดปล่อยดับเนี่ยผมไม่ได้ตั้งนะเพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้งานนะ ก็คือถ้าเป็นโปรแกรมที่ผมพูดเมื่อกี้นี่คือว่า กดค้างเนี่ยมันจะติดครับแล้วปล่อยปุ๊บมันจะดับนะแต่ต้องตั้งใน ตั้งตั้งที่ตัวโปรแกรมตัวนี้นะมันจะมีตัวตั้งอยู่จะมีรหัสและวิธีการตั้งอยู่ในคู่มือนะครับ ก็หวังว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เพื่อนๆก็คงจะนำไปประยุกต์ใช้และคงมีประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสายอาชีพ By ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ